Free Float เป็นตัวการันตีหุ้นซิ่งจริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบไปฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่า free float กันก่อน free float หมายถึงสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อย สมมุติว่าบริษัทนั้นประกาศขาย IPO 100 หุ้น สัดส่วนผู้ถือหุ้นรายใหญ่ 30% ผู้ถือหุ้นรายย่อย 70% อันเนี้ยเราเรียกว่า free float แล้วมันมีความสำคัญกับการเทรดยังไงบ้าง มันมีความสำคัญกับหุ้นซิ่งยังไงบ้าง หลายคนคงเคยได้ยินมาบ้างแล้วว่า free float น้อย มันจะทำให้หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นซิ่งหรือวิ่งเร็วและแรง วันนี้เรามาฟัง Key to Success จาก Afterclaptrader แล้วเอาไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่เคยได้ยินมานั้นนะมันจริงหรือไม่จริง จากผลงานการวิจัยของ Afterclaptrader ได้ค้นพบว่า free float ที่มีปริมาณที่น้อย หรือผู้ถือหุ้นรายย่อยที่น้อย ไม่ได้การันตีว่าหุ้นตัวนั้นน่ะมันจะเป็นหุ้นซิ่งเสมอไป เราจะยกตัวอย่างนะคะ หุ้นตัวนี้ Beauty เนี่ยมี free float อยู่ที่ 78% แต่ Beauty ถ้าเขาเป็นมหาชนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นหุ้นที่ซิ่งพอสมควรถูกไหมใครที่เคยเทรด Beauty อ่ะจะรู้นะคะ แล้วเราจะเข้าไปดู free float ได้ยังไงให้นักเรียนนะคะ ทุกคนเข้าไปที่เว็บหลักตลาดหลักทรัพย์เนาะแล้วก็ไปที่สรุปข้อมูลสารสนเทศนะคะ เราก็จะเห็นผู้ถือหุ้นรายย่อยว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะเนาะนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอามาพิจารณา แต่สิ่งที่เราจะพิจารณาไม่ใช่สัดส่วนของผู้ถือหุ้นเสมอไป แล้วการที่เราจะรู้ว่าหุ้นตัวนี้ซิ่งหรือไม่ซิ่งเนี่ยมันดูจากอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ข้อที่ 1 หุ้นตัวนั้นน่ะจะต้องเป็นระยะมหาชนเสมอ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าหุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้เป็นระยะมหาชนน่ะมันก็จะวิ่งไม่แรง ยกตัวอย่างตัวนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก STA นักเรียนสังเกตไหมตอนที่ STA เนี่ยเป็นขาขึ้น หรือกันกุลเป็นขาขึ้น กันกุลกับ STA ก็มีการวิ่งที่เร็วและแรงมาก บอกก่อนนะไม่ได้ชี้นำไม่ได้เชียร์ซื้อขายนะ แค่เปรียบเทียบกราฟให้ดูนะคะ เอาจริงนะ 90% ของตลาดหุ้น ถ้าเป็นมหาชนซิ่งเกือบหมด ไม่มีตัวไหนไม่ซิ่ง ถ้ามันเป็นระยะมหาชนนะคะ แล้วก็ 2 ดูจากพฤติกรรมราคา พฤติกรรมราคาอย่างแรกที่เราต้องดูก็คือ ticker ข้อดีของหุ้นซิ่งคืออะไรรู้ไหมคะ ถ้าคุณดูเป็นนะ หุ้นซิ่ง ticker มันจะไม่หลอก เวลามันขึ้นมันขึ้นจริง เวลามันลงมันลงจริง ยกตัวอย่างนะคะ วันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2566 ใครได้เทรด MPIC หรือได้เทรด OTO เนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาที่มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นจริง เวลามันลงมันก็ลงจริงเช่นเดียวกัน มันจะไม่ได้หลอกนะว่า เอ้ยฉันจะขึ้นแล้วฉันไม่ขึ้นจริง ฉันจะลงแล้วฉันไม่ลงจริง อันนี้คือข้อดีของหุ้นซิ่งเลยนะคะ แล้วก็พฤติกรรมราคาอย่างที่2นะคะก็คือ bid offer นักเรียนสังเกตนะ หุ้นที่มันซิ่งอ่ะ bid offer อย่างที่ครูบอกเนาะในคลิปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่องของ bid offer ใครที่ยังไม่ได้ไปดูเนาะไปดูนะคะ bid offer เนี่ยมันจะมีลักษณะที่หลักแสน ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ bid offer หลัก 10 ล้าน หุ้นซิ่งนักเรียนสังเกตนะ หุ้นที่จะซิ่งอะนะ bid offer มันจะไม่ถึง 10 ล้านอะมันจะหลักแสนเต็มที่ก็ล้าน แต่ไม่ถึง 10 ล้าน ถ้ามันจะไป อันเนี้ยคือ key to success ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะรู้ปะถ้าเมื่อใดก็ตามที่ bid offer หลัก 10 ล้านเนี่ย บางทีมันอาจจะย่ำอยู่กับที่ก็ได้ หรืออาจจะลงไปเรื่อย ๆ ก็ได้นะคะฉีกทุกกฎที่คุณเคยเรียนมาเลยนะ แต่จริงๆ มันมีอะไรมากกว่านี้เนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือพฤติกรรมราคาแบบที่3เนาะ ลักษณะแท่งเทียนเขาจะมีลักษณะที่เขียวยาวใหญ่ค่ะ เขาจะเล่นแบบเยอะมาก หรือหลาย ๆ สำนักเขาเรียกว่า mother bar แต่ After Cap Trader ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของ mother bar เท่าไหร่นะนะคะฉีกทุกกฎที่คุณเคยเรียนมาต่อให้ mother bar มันแท่งยาวใหญ่แค่ไหน มันก็ไม่ได้การันตีว่าหุ้นตัวนั้นจะเป็นระยะมหาชน โอเคปะนะคะ ในสิ่งที่ After Cap Trader สอนเนี่ยมันมีลึกกว่านี้มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเนาะที่เอามาให้ทุกคนได้รู้ว่าหุ้นซิ่งเนี่ยจริง ๆ มันดูจาก free float ไม่ได้ มันก็จะต้องดูจากพฤติกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าใครสนใจนะ เรื่องของ mindset After Cap Trader นะคะ ก็ได้คลอดหนังสือ mindset เหมือนที่ทุกคนรู้กันนะเนาะ ปกติราคา 1,990 บาทนะคะ เปิดจอง Pre-order ลดเหลือ 990 บาท สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ในการจอง Pre-order เพราะว่าหนังสือจะเสร็จแล้ว ถ้าพ้นจากเดือนมิถุนายนนี้ไป หนังสือจะไม่ใช่ราคานี้อีกแล้ว แล้วยังไม่พอนะ ยังแถมหนังสือ Self Talk อีกด้วย มูลค่า 599 บาทนั่นเองนะคะ สั่งจองได้ที่ Line @aftercaptrader ไม่มีแอดนำหน้านะคะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์ และอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย